หน้าเบี้ยวครึ่งซีกจะหายไหม อาการนี้นะคะเกิดจากเส้นประสาทคู่ที่ เจ็ด ที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยมีการอักเสบทำให้กล้ามเนื้อใบหน้าครึ่งซีกของเราอ่อนแรงลง จะพบว่าปิดตาได้ไม่สนิทรวมถึงมีปากเบี้ยวด้วย สังเกตเห็นตอนที่พูดหรือตอนที่ยิ้มนะคะ หรือตอนทานอาหารดื่มน้ำก็จะพบว่ามีน้ำหกมุมปากได้ อาการเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดกับคนที่มีความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานนะคะ รวมถึงการมีประวัติติดเชื้อไวรัสก่อนหน้านั้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะหายภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ และคุณหมอมักจะให้รับประทานยาควบคู่กับการทำกายภาพบำบัดนะคะ โดยการติดกระตุ้นไฟฟ้าที่บริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า เพื่อไม่ให้เกิดการฝ่อลีบ รวมถึงใช้เลเซอร์ความเข้มสูงค่ะ กระตุ้นให้เส้นประสาทฟื้นตัวได้ดีขึ้น และยังสามารถบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าที่บ้านได้ด้วยการยักคิ้ว หยีตา และห่อปากค่ะ จะเป็นท่าที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยฟื้นตัวกลับมาได้ดีมากขึ้นค่ะ